ປາໃຫຍ່ເອື້ອຍ
โอ้ปลาใหญ่ค่ะค่ะค่ะ
ແມ່ນໄງໄອ້ໄລ່ໄດ້ສີ່ໂຕໄດ້ ລະຫັ້ນ
อ่าเป็นตาสะอ่อน
ເອີໄອ້ໄລ່ ໄດ້ສີ່ໂຕໄດ້ໄອ້ໄລ່
โอ้ คุณน่ะตัวบางใหญ่โอ้
ແມ່ນ
จักอินเด้ฮะ Yeah, catch any yet? You catch any fish yet?
Nothing yet.
No? You just got here? We just started. กำลังเสียนเนี่ยเอาโซโซกำลังแกงเบ็ดคันตำอิดลงไปเนาะเบิ่งคือเราไหลปลาแม่น Yeah, he get he catch the fish. Oh wow, nice big one. โอ้ปลาใหญ่ปลาใหญ่ปลาใหญ่โอ้ตัวใหญ่ขนาดโอ้ปลากำลังมาเอากินเด้อตัวใหญ่ตัวใหญ่ Wow. Wow, that's big. ตัวใหญ่เนาะ You got it? That's big one.
You go down there and get it.
โอ้ตัว ใหญ่ขนาดโอ้ wow.
Oh, you go down and get it. Oh, you better fishing than me.
Big one.
She's a cool one.
Yeah.
Every week you win.
<laughs>
You are professional.
Professional.
Wow, that's big.
You
Big fish.
My F C my F C.
บ่แม่นโตซ้ำกันกับห้องกลัวจะไล่เห็นบ่เนาะโตซ้ำกันนะหั่นนะ Wow.
Oh, yeah.
Wow, that's big.
Thank you, thank you, thank you.
มีปลากินเบ็ดแล้วคันสีขาวพี่น้องโอ้ตัวใหญ่แค่ไหนเนาะโอ้โหตัวใหญ่ตัวใหญ่มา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 ตัวใหญ่ตัวใหญ่ Big one ปลาไฮเปิดมันแดนน่ะมันแมนได้เนี่ยมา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 โอ้ big fish. Let me get the net.
โอ้ yeah ปลาใหญ่อะดิโอ้โอ้แม่นแท้ปลาไฮเปิด yeah it's high เปิด
เอา
เอาเน็ตเอาเน็ต
เอาแล้ว
เอาบ่เน็ต
อ๋อล่อ้แล้ว
โอ ตัวใหญ่ตัวใหญ่โอ้ตัวใหญ่ใหญ่คักพี่น้องใหญ่คักโอ้ใหญ่ใหญ่เออได้เด้อเด้อได้เด้อเด้อมาเอาเลยเออโซกโซกโซกกำลังมาฮอดก็ได้โดดเออโซกโซก
ได้ปลาแล้วมาที่ดังดังกลัวเด้อนี่เด้อของ
Okay, I told you, I told you.
มาที่ หลังหลัง
I told you
Waiting on me.
จังได
Yeah, waiting on me. I know.
What's up? What's up?
ปลาเขาฟังปลาเขามื้อนี้
Wait on me. I told you.
ที่ส่วนตัวเลยประมาณนี้โซ่เบิ่งอ้ายฝีมือคือมากระเดือดกระโดดแท้
Yeah.
โอ
โอ้พูนพูน
้ ตัวใหญ่
Got it, got it, right here. Yes, you too. You too. See, I told you waiting on us.
<laughs> We all lucky. We got fish the same time.
Yeah. Impossible we don't get fish. I told you. I know, good size today.
อ้ายข่อยมาปั๊บก็ได้กู
อืม
แต้วเป็นธรรมดาม่วนเป็นม่วนเลยมื้อนี้
มาถือยามเด้ถือยามมันเขาเนาะ
ลาวเต็มหนอง มีพี่น้องลาวเวียดเฮาครบชุดมื้อนี้นี่
อะไรเดี๋ยวแล้วออกแล้วเดี๋ยว
หลังจากนั้นอากาศก็นี่ฮะ
ข้อยก็ใส่หน้ากากคันบ่ใส่หน้ากากก็
อันใดเอื้อย
ไอแท้ไอว่าได้นี่
อันใด
อ้าว You see that?
ปลาโตตำอิดนี่อยากปลดยากแน่เนาะ
เอาไป เออคนยากเลยหนึ่งบอมัน
เออ เอาลงจักพันแหละ
เอาสองสาม
เฮาไปว่ายน้ำแบบนั้นเทื่อแล้วมันฟองตีมันจนโตสั่มเบิดนะฮะ
เน็ตเน็ตมันแตกอยู่ภูพาน
ได้ยินบ่
เป็นเป็นฮอลลีวูด
บางเทื่อแล้วเฮาหอยใส่น้ำแบบนั้นเด้อ
เป็นฮอลลีวูดได้มื้อนี้
ฟองตีมันจนโตสั่มเบิดปลา
ฮอลลีวูดเต็มๆ พอมาโดดก็ได้โดด
เอา
คือว่าเฮงได้นี่ฮะ
ไม่ได้เอาก็ไปเอาอันนั้นมาใส่เอา
มื้อนึงก็เอาอีกไอ้โกว่า
เออมื้อหนึงสิได้อีกว่าซั่น
โอ้โหแล้วมัน
โอ้เราไล่ปลาอีกแล้ว We catch the fish again. Maybe the big one. เป็นก็นักนะพี่น้อง แม่นเลยนะ
โอ้โห
Oh yeah
Wow, the big fish.
yeah second one.
Woo, brother lucky today. Today is your day, brother.
Wow, good job.
อ่าม่วนเป็นม่วนเลย
Wow, big fish. ตัวใหญ่ขนาดปลาไฮเปิดนี่กินแซ่บเด้อ
เก่งค่ะอะไรแบบนี้
Same size the last one.
Yes.
Uh-huh. That's big. ทองใหญ่
อือหือ
คักคักคัก
คักคักม่วน
เออม้วนเนาะ
Yeah.
โอ้เบิ่งเขาไหลปลาอีกแล้วโอ้มากำลังมาหอนนี่คนในปลาหลายเด้อเด้อ
โอ้รุดซ้ำ พอแล้วกำลังเออรุดแล้วเอื้อยว่าซั่น
รุดแล้วอ๋อ
เออ เออไอโก้ได้ตัวหนึ่ง ไอโก้ได้ตัวหนึ่งแหละเอาเวทลงยังบ่ทันแล้วทำได้แหละ
โอ้ย ฮู้ ฮู้ว่าเป็นอย่างมันก่อนบ่ติด
จะได้จะส่ง
ตะกี้หันมีกล้องเดียว บาดนี้มีสองกล้องมันเลยบ่ติด
โอ้ <laughs> โอ้ คนข้างบ้านคอยกะมาแต่ว่านี่ มาเจอคนข้างบ้าน
กำลังที่กำลังสิกินข้าวแล้วมัน
กำลังกินข้าวว่ากินข้าวกันยัง โอ้เบิ่งเบิ่งของไอ้ไล่ก่อน โอ้ติดโทตัวบังไง อ้าติดโท
เออแล้วยังไหลสี่โตสี่จักโตได้เดี๋ยวนี้
ตัวบังไง นี่ก็ปรากฏสองตัว
แปดโอ้
จังได้ไอ้แบ่ได้อีบ่
เออได้อยู่
คือบ่ส่วนแน่มา
สบายดีอ้ายได้จักโตแหละ
ผู้สาม
ในสามตัวบ่ โอ้ เออดีดี โซกมา
เอ
<laughs> สบายดีโย
อ เออฟังฟังลาวฟังใจกะแลเต ตัวซุมโฮม
มีแต่คนลาวแต่ก็คนเวียดเนาะมาตึกเต็มอยู่นี่ ไอ้จอมได้ไรบ่หัน
อันนี้ ปลา
ฮะ
ซื้อแล้วซื้อปลา
เออ
ปลาอะไร
ไอ้ไล่บ่
เวียด
เออ
เวียดกับลาว
เต็มน้องเบิดเลยพี่น้องเอ้ย อ้าวแล้วมาเป็นผู้ใด
สบายดี
สบายดีได้อีบ่
โอ้ยประมาณประมาณ
ข้อยกำลังมาฮอด
ฮะ
กำลังมาฮอด
จังได้แซ่บอยู่ป่ะ
ไหนไหนตัวหนึ่ง
ว่าเจอตัวหนึ่งแล้ววะ
เออ
ว้าวตัวน้อย
เอาลงสวนเบื้องนั้นก็คักได้ เพราะว่าอันนั้นแล้วมาหอดได้โดดแล้วก็ทั้งทางข่อยอันได้สองแล้ว
กุ้งถอยหลัง
ใหญ่
มีแต่หาสี่หาโตซื้อดอกไหลยี่น้องนะ
เจ๊
โอ้
จบยังไงไอ้จัน นายอีบอ
มาสัก
คือโบส่วนมาคือโบส่วนเนี่ย
ได้จักโตอ้าย
คนข้างบ้านก็คือกันได้เนี่ย
ก็ยังพอได้ตัว
แต่จักตัว
แม่นบ่เบิ่ง
มีแต่พวกนั้นได้
จะเป็นฮอลลีวูดแต่ต้องปิ้นหน้าออกมาใส่กล่องเดี๋ยวนี้สบายดีพี่น้อง
เกิด เออ
มาได้ตึกเบ็ด
เออมาตึกเบ็ด
เออมันยังโจ
สบายดีพี่น้อง
เออมาเด้อมาเด้อ
มาเด้อได้หลายปลานะ
ได้ได้บ่
ได้ร้ายบ่
เออได้หลาย
มีแต่คนลาวเต็มเบิดเนาะ
เออเจ้าพวกของเบาตรงนี่ ใหญ่
โอ้ เออโอเคฉันไปเจอแล้วก่อนโชคดีเด้อฮะ
จะได้บ่ ได้บ่
แต่ตัวหนึ่งกำลังมาหอนนี่
ได้แล้วบ่
เออได้ได้ตัวหนึ่ง
คอยก็บ่ได้ปะนี่
เอาไอ้แบ่คือว่าขวดจะได้สามตัว
ไอ้แม่ว่าได้สามโตเลย
เอามีแต่บ่ แม่ได้ตัวนึงเบาตรงมันได้ คอยบ่ได้ตัวนี่นะ
โอ้ อ้ายยังทันได้จักโตมีแต่อ้ายแบะสามโต
โอ้ยมีแต่ไอแบกับไอส้มได้
นั่นแล้วคนจีห้องจังก็ให้รู้ว่า
เออเออเออโอเค
เออแน่นอนแหละเอิ้นพวกน้องเด้ออยู่เด้อ
ได้ได้เอิญได้เด้ออาย ห้องแห้งๆนะ
เอาแห้ง
เออยังน่ะบ่ได้ยิน
เบ็ดเพิ่นก็บักหลายๆ
เราได้ปลาอะไร ไอ้ส้มได้ปลาเลยโอ้คือสิโตใหญ่ขนาดเบิ่งแล้วลึง เราได้ปลาเราได้ปลาเลย โอ้มานมานกำดังขาวเนาะ ผู้นายส้มดึงยังไงอยู่ ปุ่นปุ่น เบ็ดจนปง โอ้ไผก็ได้ย่างมากก็เจอแต่คนได้ปลา
ปลายังน่ะเอื้อย
ของเข้ามาเนี่ย
เจอเลย
ปลายังน่ะอ้าย
ฮะ
ปลายังน่ะ
ปลาหยัง
ปลานั้นไฮบริด
โอ
อู้จะมีอันนั้นบ่ข้อยสิเอาอันนั้นตัก
้ ปลาไฮเปอร์ ฮะ
อยู่ไสน่ะ
โอ้ตัวบังใหญ่
ได้ได้ได้มาแล้ว
โอ้ตัวใหญ่ขนาดตัวใหญ่ขนาด
ตัวใหญ่เนาะ โอ้คักขนาด
โอ้
ของหั่น
โอ้
เออทั้งข้างหั่นแหละไอ้โก้ก็ได้ข้อยได้สองไอ้ ไอ้ได้ยังได้สี่คือเก่า
โอ้ตัวบังใหญ่พุ่นนะ พุ่นนะ
เฮาเข้ากองเฮาอย่างหนักเลยมื้อนี้ไปจนขยับสิบ่
<laughs> โอ้ตัวบางใหญ่เนาะ
แม่นเพราะว่าเราว่าไหลตัวบักใหญ่แล้วว่ะ
อืม
มาบ่เออ มื้อนี้หันคักเนาะ
โอ้
เนาะไอ้ส้มเนาะ
ใหญ่คักเลยเนาะ
มื้อนี้หันคือเพราะว่าทุกคนก็ได้เบิด
Big one.
มันจำบ่ได้คือกัน ตัวนั้น
ว้าวตัวนี้ใหญ่แท้ๆเด้อ
โอ้ ตายตัวนี้แห้งใหญ่
เดี๋ยว
เออ
มัน
จักอิน
สะอ่อน
โน่
หันเด้
มันลากอะไรคันไม่เข้าไปครึ่งนึงครึ่งนึงพุ่นน่ะ
เออ ที่โต so big เออ
อือฮะ
มันคอยบ่เห็นมันบอกนะคอยเขามาแล้วนะมันลากคันเบ็ดออกไปนอกเขาอยู่ไสเ
โอ
โอ้
ดี๋ยวมัน้ฟูงองงอง
เราบ่เห็นคันเบ็ดโอ้
โอ้มันดึงไปบ่หัน
มันดึงออกไป
มึงนะ มึงมึงแปะ
เออเอาออกลูกเอาออก
โอ้
มันส่งกันบ่
เออ
คุณ
น้ำเลย
โอ้แต่สะอ่อนเนาะ
อืมตัวใหญ่ขนาด
ใหญ่
เออ
สะอ่อนบ่โจ
สะอ่อนบ่ได้ลูก
ฮะ
สะอ่อนบ่สะอ่อนเนาะ
บ่สะโจเมื่อยเลย
ใช้ก็ได้ตัวใหญ่เด้อมื้อนี้เด้อ
เออคักคักคัก
มันก็
อันเด็กใส่แล้วใส่กุ้งถอยหลังคือกันทุกคนก็เอา
พยายามมันแล้ว
เออ
กุ้งถอยหลังใส่เบิด ยามมันเข้าแหละเดี๋ยวนี้ฮะ ต่อไปก็อากาศเย็นอีก
ตัวใหญ่ขนาดตัวนั้นเนาะ
มันอยู่
คนลาวเต็มหนองไปได้ A lot of Laos people over here fishing. ได้หลายบ่
เด้อ เอื้อยค่อย เอื้อยแล้วนอนบ่
สุมไฟ มันหนาวเนาะ
เออ
สุมไฟ
ตู้นั้นเรามาเผาป่าอยู่นี่
โอ
โอ้้
เขาบ่ได้
ปลา buffalo
อ่า ย่างต่อย่างกลับคืนเพราะว่าทางนั้น เป็นคนเขานี้ จะได้ว่าบางขอย่างนี้เนี่ยไอ้สม
ได้
ฮะ
นี่ก็
บางขอพวกขอย่างไปทางนั้นจะได้อีกวะ
บอกเขาบ่ได้
ฮะ
คนเนี่ยหยามเหยื่อ
โอ้ยามเหงียเบิ่งซื่อๆ
บ่ได้แต่ตัวเมื่อกี้
โตบางใหญ่เด้อเราหลายแต่โตบางใหญ่เป็นซีโตแมันบ่จะได้
เสียวละบัดนี้ ข่อยได้ข่อยได้สามไอ้แบ้ได้ตัวหนึ่ง
โอ้เราได้สามได้กะไอแบได้ตัวหนึ่งไอปลาใหญ่โอ้ไอจันเราได้ปลาอันนั้นปลาในได้ปลาในได้หันอายปลาใน
เอาบ่
ชอบฮะ
ฮะ
เป็นหยัง
เดี๋ยวเสียบ่
เอาคันจะบ่เอา
เอา
โอ้ขอยก็โชคดีเด้จะบ่เอาแล้วบ่เอาเฮ็ดสมแซ่บคือหยังนี่ปลาในโอ้ขอบใจอายจะบ่เอาบ่
บ่ให้เจ้า
โอ้เออจะน้อยยางมาอีก
อันนี้เอาอีกก็ได้อีก
เออ <laughs> มา มาแหงมันไห้บ่
เออ
โอเค เจอกันอายอือ
โอ้
แม่คอยย่างไปพุ่นจะได้อยู่บ่อาย
ขนาดบ่มีเบ็ดยังได้ป่า
<laughs> ไอไอไอจันเราได้เราหายข่อยเราบ่เอา จะเอาอยู่ว่าปลานี่
บ่
โอ้คันจะบ่เอาจะได้ให้ข่อยเด้อ
เออเออ
อ่ะ
ไปขั้นส้ม
แม่นแด้น้อยมาเฮ็ดสม
เออขั้นขั้นเป็นได้เรื่อง
แม่นโอเค
เออขั้นนั้นน่ะคันมันคันมันกินคันมันคันได้สิเอาให้
เจอกันอ่ะ คันได้เอาไปให้น้องเด้อโอเค
เออเออ
ขอบใจได้ได้เจอกัน
โอเค
Since we walk over there, you catch any more?
No, I didn't catch it.
No? Oh. You catch the fish? Oh, เราไหลปลาอยู่แล้ว One. <laughs>
Oh, it's a
What is it? Carp?
So
If you don't want it, give it to me.
the big one, you can have it.
Oh,
I don't know how to cook.
Yeah, what do you do with it?
you don't want it?
No, how do you cook it?
Um, we make fish cup, uh, p- fish pickle.
เออ
You know how to make fish pickle?
ไก่ป่า
Oh, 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 oh like um,
You know how it's the same like you use uh you you do with the pork be- beef.
yeah, I I know what you mean. Yeah,
I mean pork meat.
uh,
It's heavy.
Yeah. Oh wow, big one.
yeah, it's a big one. That's why I was like, oh my god, it's big one, it's running.
Yeah.
You can have it.
Big one. Oh, thank you. Thank you. I'm lucky today.
Yeah, you got some of these today.
Yeah.
So you just to make a what do you call it? Uh, mum.
And um
Oh, mom, yeah, mom.
yeah.
I, I don't know how to cook.
Um
Yeah,
what is it?
Only uh my cousin, <laughs> only sister, she know how.
Name
yeah,
like pork name.
yeah, name. Uh huh.
Uh-huh. Just like that.
Oh,
Yeah, fish pickle.
It's like a koi.
Wow.
อยากกินพูด
Very, very pretty color too.
Yeah.
พรเพชร
ต้นเพชรมาเอาปลา บ่
we we bring it to him.
พรเพชรมา
Yeah, I bring it to him.
เอาป้าเด้อ
We we bring it to him. <laughs> That's a big one, huh?
เราบ่เอา
It's
จ้า
เฮ็ดสมแซมนะ
อือฮะ
อืม
จะไปเฮ็ดเนี่ย
yeah.
She gonna make
Thank you.
Bigger than the one that she uh, bought earlier.
Oh no, left.
Big one.
All right.
Nice. <laughs> Thank you. ว้าวสบายดี
ห้องสามที่ข้าวนี่แหละ
คือได้ยินมาได้ป้าอีกแล้ว
อะไรป้า
โอ้ตัวบางใหญ่เนาะ
ก็จังพูดถึงไปสอบไปว่า
ว้าว That's big.
ฝากเออนั่นแหละ
จะพาวอ่ะ
มันแปดมันบอก
โอ้
บ่นะมันจะข้าว
six pound
นานข่อยยังว่าสิพาว
เอาบ่
โอ้
บ่
สิบเป็นบ่
บ่
คุณเด้อันนี้ห้าเพ้า
ก็ได้ใช้ไล่ก็ได้ เออ เกือบ
หกเจ็ดเพ้าคุณเด้
คุณก็บอกแล้ว
เออเจ็ดเพิ่นบอก
โอ
มันเกือบแปด pound
คอยเล่าคอย
้
ก็บ่แล้วเว้ยตัวไหล
เล่าว่า คอยเล่าว่าหกอันให้อดข้าวเจ็ดเพราะว่าตัวใหญ่แท้ๆได้นี่
ขึ้นบัง ค่อยๆออกมานี่ขาดยังยังขาด
อู้เย่เย่
Hot spot.
น่า
เย่
This spot's hot spot. <laughs>
เราเฮงเราเฮงนั่นแหละเจ็ดโตเลยเออ แมน
Wow, that's big. คุณน่าได้ไรเจ็ดโตเลยมันบอก
อืมคุณอาจจะทายไปให้น้อยมันก่อน
โอ้ ว้าว ตัวใหญ่ขนาดเลย โอ้ คักคักคัก ไอ้จ้องในป้าอีกแล้ว ตัวใหญ่ Big fish hybrid. โอ้ตัวใหญ่จังปลา hybrid แม่ hybrid hybrid ปลาใหญ่พี่น้อง คักคักคัก แสดงว่ามันเริ่มเผาได้นี่
มาอีกมันมาอีกแล้วมาอีกแล้วมีไง
ฮะ
มาอีกแล้ว
มันยังบอก
ปลามันเริ่มเขา
โอ้มัน <laughs> เอออืม
ปลามันมาอีกแล้ว
เข้านะปลา
เออ
อ๋อจริงกันนะเนาะ ลอง
Yeah. Okay. Okay. You got seven.
ว้าว
Yeah. Yes.
nice
เอาถ่ายมันจะ ถ่ายถ่ายแล้ว
nice good siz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 e ดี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 
<laughs> Yeah. Three now.
ตัวที่สามเดี๋ยวเนาะ
And
เฮ้ยีบอนนี่ก็มีคนมาตึกปลาคราฟฟี ทางหัว มาตึกปลาคราฟฟี Oh my God, snake. <laughs>
So
Big one.
really big. Water mountain.
Yeah.
How, how far how far do you live from here?
Um, about forty-five minutes.
About forty-five minutes for you to drive here?
Uh-huh. Yeah. I live in Terrell.
Oh, okay. So it takes us about an hour, hour and ten minutes.
Yeah, they they live in Terrell too. Huh? Where are you guys from?
Cedar Hill.
Cedar Hill. Cedar Hill, like close to Duncanville and
Where is that? Oh, okay. I know where Duncanville.
it's close to there. Like uh, you know what Grand Prairie? It's between Duncanville and Grand Prairie.
Yeah. Oh, okay. Uh-huh. Oh, yeah. From all the way over there.
So
Mm. My aunt live in um Grand Prairie.
about an hour.
Snake. Snake. Oh my God, that's scary.
And they're all coming out because it's warm. It's warming up, so they come out.
Uh-huh. They they're not even it, it it's not even scared of us. It just <laughs> say like that.
Your husband not scared. Look at him.
Next time, next time I need to wear my boots so that way. Oh, catfish.
<laughs> Small one.
Ah, <laughs>
Uh, small one.
ah.
แต่ป้าใหญ่อีกแล้ว Hi เปิด โอ้เขามาอีกแล้วเนาะโซกโซกโตที่สี่
ตัวที่สี่จ้า
โตที่สี่ได้เลยเออ the fourth one
อ่า
fourth one
Only catch over here. What happened? Why not going over there?
I tell them don't go over there, man.
เออ I tell I tell them them go over
I tell them go there, it's
Uh,
there.
danger, man.
danger over there, huh? A lot of snakes.
Yeah.
Huh?
<laughs> Over out here is uh,
I tell them don't go over there.
Yeah, tell the fish go over there.
<laughs>
Come on.
Come on.
Very good. Good job, man.
Man, that's not right.
อ่าฮะ
I uh
I, at least I need two of them.
I got a bite too. Uh, yeah. A little bit of catfish. Oh.
Ah,
อืมพอดีคือทราย
That's not right. This is not right.
I tell them don't go over there, it's danger.
Let's go over there.
<laughs>
Let's go.
Let's go, let's go.
Come on, fish.
Go over there.
All right, go over there.
Center over there. A lot of snakes.
Go with me.
The fish pick up the gay.
Yeah.
อ่าฮะ
Tell the friend go.
fourth one โตที่สี่มือนี้ไอจอมได้
<laughs>
ไอไล่ได้โตที่แปดได้บ่ด้วยบานยังได้เจ็ดโตอยู่
Uh,
จะน้อยเราก็ได้ดอก เพราะว่าจะนำมัน
Hard, it's hard to catch a tadpole.
เข้ามาปลากำลังเริ่มเขา
I have I, I need fun, man. Small one is really fun.
Yeah, yeah, yeah.
Yeah, really fun and really, really excited to go like this.
เป็นได้ปลา sand bass ตัว หนึ่ง
Yellow bass.
yellow bass
Yellow bass.
not sand bass yellow ได้อีกแล้วแมันบ่ปลายัง
Good catfish.
ปลากดบ่ เออ ปลากดอันนี้ ตัวใหญ่เติบเนาะ
เออใช่ใช่
โอ้ตัวสีเหลือง ได้อีบ่หันเอื่อย ปลาไฮเปิดบ่ โอ้ปลากด โอ้ตัวบางใหญ่เนาะงาม ตัวงามดี เออปลา ปลาตัวนี้นี่แซ่บ
ปลานี่
สีนี่ปลากดสีนี่มันแซ่บ
เออ
เขาเอิ้นปลาพอได้บ้าน
อันนี้วะบ้านเขาเอิ้นปลาเพาะอันนี้
เออ มันแสบแต่ว่า Catfish. Uh huh. This kind tastes good.
Oh, nice.
Yeah.
Oh,
This catfish is um is the one that cook good. What do they call blue catfish or something?
Yeah, the blue, blue.
Uh huh.
เออ
Looks like he got another one over there. แม่นบ่หันนายอีบ่หัน
มันหนึ่ง
Catch any fish?
No fish. No fish.
No?
Size one.
None.
Yeah. Yeah, I just give up now.
Catfish?
Yeah.
About to go.
Yeah, about to go. But sun's going down like maybe another thirty minutes.
Oh. Uh-huh.
thirty minutes.
Uh,
Skunk, that's skunk.
Oh yeah, he got the fish. Oh, big one. ปลาใหญ่ Hi, bird. Oh yeah, it is. Oh yeah.
All right.
Yeah, finally.
Yes.
It's about time.
Yes.
Nice.
Yes, nice.
Uh-huh.
Wow.
ท้องฟ้าคือมางามแท้
แม่น
หกโมงแล้วนี่พี่น้องหมอสิเมื่อแล้ว
ท้องฟ้าทำไม่ทำเลยเด้อ
เบิ่งบรรยากาศแถวน้องตอนค่ำเนาะ เบิ่งคนตึกปลาคาปีกันนี่ เล็กน้อยน้อยหนึ่งก็มาตึกปลากันนี่ เบิ่งคนตึกปลาคาปี ฮายว่าแม่จู ฮายแม่ มันมันน้อยมันตึกปลา อืม ฮายว่าแม่จู อืม
สบายดี
สบาย.
ด
สบายดี
ี อืม
สบายดีเด้อ
ฮะโอ้ปลากดบ่ปลากดก็เอา
มากินเบ็ดอีกแล้ว
โอ้ปลาใหญ่ได้หันเนาะ โอ้หุ่นโตบางใหญ่เบิ่งคือโตบางใหญ่นี่
ป้าก่อนโทรศัพท์
Big one.
เย้เย้
ปลาไฮเปิดคันปลากดมันบ่ได้แลนไปแบบนั้นดอก
ได้ได้
เออโอ้โอ้คุณดิคุณดิโอ้ตัวบางใหญ่ตัวบางใหญ่ตัวบางใหญ่โอ้ yeah ไฮเปิด yeah ไฮเปิดแม่นบ่อือฮะ
เอมี่ เอมี่ เอมี่
เออ The fit one.
Yeah.
เนี่ยนี่ในตัวบักใหญ่มาอีกเลยว่าสิเมื่ออะไรบ่
เบิ่งภาพก่อนเบิ่งในการเบ็ดกันเดี๋ยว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 
เออ อ่าฮะ
Yeah.
มาได้อีก
อืม
Dad got big one.
Yeah, the big one. ไปไปโจเดี๋ยวน้องจับขึ้นให้ เบิ่ง
Big one. Big one. อืม
Like a football.
อ่า
Good job, man.
Nice.
All right, you got five already, man.
Yeah.
Well, it's time to clean up anyway, right?
Mm-hmm.
Perfect timing, right?
Yeah.
Yeah.
Woohoo.
Wow. Big one.
Tomorrow you gonna come? You gonna come?
No.
Not sure, huh?
Not sure?
Busy, busy with family time.
Maybe, huh?
Yeah, yeah.
Yeah.
Tomorrow is gonna be windy in the morning
Uh-huh.
to one p m. So it should be biting good when it's windy.
คันเบ็ดนี่
เออ
Oh wow ตัวบางใหญ่เนาะ
ได้
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
You got five, man. <laughs>
โอ้เบิ่ง
Where is the sun?
My son at home.
The sun has to go down.
อู้ ตัวบางใหญ่ เบิ่งเบิ่งพรเพชรนี่แล้วกำลังไล่นี่ตัวบางใหญ่นี่บ่เห็นเลย
ว่าสิกู้เวทเมื่อได้ได้จ้ะ
โอ้ทาอยู่บอนนี่ดีก่อนโอ้บ่แม่นอืมป้าเราได้หาโตได้มื้อนี้
เออ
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 กำลังว่าสิปูเวทเมื่อเนาะ
เออแม่นกำลังว่าสิกู้เมื่อ
คุณนะ เออ
นี่
คุณนะ
อืม
อ๋อที่โอ้มีแต่ตัวบักใหญ่
โอ้ อือ
อือฮึ Good job.
เดี๋ยวมาร้านหนึ่ง
Good job, Joe.
Yeah,
Good job.
thank you.
อืม.